สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาสอบหน่วยที่สองหน่วยสุดท้ายกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนให้นักเรียนหยิบแบบทดสอบนะคะ วิชาคอมพิวเตอร์หน่วยที่สองนะคะ หน้าตาตามตัวอย่างแบบนี้นะคะ พอนักเรียนหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าคุณครูจะได้เช็คให้คะแนนนักเรียนถูกนะคะ ค่ะ ตอนที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเติมพยัญชนะ ให้มีความหมายตรงกับภาพที่ให้นะคะ ให้นักเรียนเติมพยัญชนะให้มีความหมายกับภาพที่ให้ค่ะกอไก่นะคะจะเป็นจอภาพนะคะ ขอไข่แป้นพิมพ์ คอควาย เมาส์ งองู ลำโพง จอจาน ซี พี ยู ค่ะ อ่ะ นักเรียนก็เอาคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะกอไก่ถึงจอจานนะคะ ไปเติมหน้ารูปข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะ ทวนอีกรอบนะคะกอไก่จอภาพค่ะ อ่า นักเรียนรูปไหนคือจอภาพคะ นักเรียนก็เอากอไก่ไปเติมหน้าข้อนั้นเลยค่ะกอไก่จอภาพ ขอไข่แป้นพิมพ์ คอควายเมาส์ งองูลำโพง จอจาน ซี พี ยู ค่ะ ต่อไปตอนที่สองนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมาย กากบาทตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ข้อที่หก คอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะเรียกว่าอะไร ข้อที่หก คอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะเรียกว่าอะไรกอไก่ โน้ตบุ๊กนะคะ ขอไข่ พี ซี คอมพิวเตอร์ คอควาย แท็บเล็ต ข้อที่เจ็ดนะคะ โน้ตบุ๊กเรียกอีกอย่างว่าอะไร โน้ตบุ๊กเรียกอีกอย่างว่าอะไรกอไก่ คอมพิวเตอร์กระเป๋า ขอไข่ พี ซี คอมพิวเตอร์ คอควาย แท็บเล็ต ต่อไปข้อที่แปดนะคะ โน้ตบุ๊กปัจจุบันมีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ โน้ตบุ๊กปัจจุบันมีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่กอไก่ สองถึงสาม กิโลกรัม ขอไข่ มากกว่า สิบ กิโลกรัม คอควาย น้ำหนักเท่าตัวมนุษย์ ข้อที่เก้านะคะ คอมพิวเตอร์ใช้พลังงานจากแหล่งใด คอมพิวเตอร์ใช้พลังงานจากแหล่งใดกอไก่ พลังงานลม ขอไข่ พลังงานน้ำ คอควาย พลังงานไฟฟ้า ข้อที่สิบนะคะ ข้อสุดท้าย คอมพิวเตอร์ชนิดใดมีแบตเตอรี่ในตัวเอง คอมพิวเตอร์ชนิดใดมีแบตเตอรี่ในตัวเองกอไก่ คอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ ขอไข่ โน้ตบุ๊ก คอควาย คอมพิวเตอร์ พี ซี ค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเมย์นะคะ แล้วก็ตั้งใจทำข้อสอบด้วยนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ